สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนนะคะ จะพามาดูมะเขือในกระถางแม่มะลิซ้อนนะคะ แม่มะลิซ้อนปลูกมะเขือในกระถางค่ะ ได้ประมาณเดือนกว่า2เดือนแล้วนะคะกำลังติดลูกออกดอกแล้วก็ติดลูกนะคะสำหรับวิธีปลูกเดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ มะเขือที่แม่มะลิซ้อนปลูกนะคะ งามมากเลยค่ะอยู่ในกระถาง แล้วบังเอิญเอาวางไว้ตรงชายคาบ้านนะคะ ใบพรุนหมดเลยค่ะ ฝนตกตั้งแต่ ประมาณช่วงกลางเดือนจนวันที่20กว่าก็ยังไม่หยุดตกเลย อันนี้เป็นมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะกับมะเขือยาวแม่มะลิซ้อนแยกไม่ออกเพราะว่าปลูกพร้อมกัน ไม่รู้ตัวไหนเป็นมะเขือเปราะกระถางไหนเป็นมะเขือยาวก็รอให้เขา ติดลูกก่อนนะคะ ในวันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาตัดแต่งกิ่ง ก็คือใบที่ไม่สวยไม่ดีนี่แม่มะลิซ้อนก็จะหักทิ้งเลยค่ะ แม่มะลิซ้อนไม่ใช้มีดนะคะ เพราะว่ากลัวมีดไม่สะอาด ถ้ามีดไม่สะอาดแล้ว กลัวมะเขือติดเชื้อ แล้วก็เป็นเชื้อราแห้งตายค่ะ มะเขือนี่ค่ะกำลังออกดอกนะคะ ก็จะเก็บ อันนี้กิ่งมันไม่สวยถึงแม้ว่าจะออกดอกมะลิซ้อนก็จะเอากิ่งนี้ทิ้ง เพราะว่ามันเป็นพูนโดน น้ำฝนจากชั้น2กระแทกลงมานะคะ 1ต้นเนี่ยแม่มะลิซ้อนจะเหลือกิ่งไว้ประมาณ 3-4 กิ่ง บางกระถางก็3กิ่ง บางกระถางก็4 บางกระถางก็5 แต่ส่วนมากก็จะ3-5นั่นแหละค่ะ กิ่งไหนที่แข็งแรงก็เก็บไว้ นี่กิ่งนี้แข็งแรงนะคะ กิ่งไหนที่อ่อนแอเล็กๆก็จะหักทิ้งเลยค่ะ แล้วก็เอาใบออก ใบหนามากเลยนะคะ ใบงามมาก ก็ตัดออก ก็หักออกนะคะ นี่ 3 กิ่ง 4 กิ่ง ต้นนี้5กิ่งค่ะ เดี๋ยว ใบนี้แม่มะลิซ้อนก็จะไปทำปุ๋ยหมักนะคะ ไม่ทิ้ง ใบไม้เศษอาหารนี้ไม่มีทิ้งเลยค่ะ จะมีหลุมอยู่กำแพงหลังบ้านนะคะ อยู่หลังบ้านตรงกำแพง เนี่ยใบเนี่ยเอาไปทำปุ๋ย พรุนหมดแล้วโดนน้ำฝนนะคะ แมลงไม่ค่อยมีนะคะ ถึงมีแมลงแม่มะลิซ้อนก็ไม่ค่อยยุ่งกับแมลงหรอกค่ะ ก็จะเก็บได้ก็จะเก็บไปใส่ถุงไปทิ้ง ถ้าเก็บไม่ได้ก็ ปล่อยให้เขาอยู่กับพืชผักเราไปให้อยู่เป็นคล้ายๆระบบนิเวศ ถ้ามีแมลงอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะมีตัวกินแมลงตามมา เราไม่ต้องกลัว เพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์เนี่ย ผักผลไม้เราแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ ใบไหนไม่งามก็หักทิ้งค่ะ แม่มะลิซ้อนใช้วิธีหักทิ้ง เพราะว่าถ้าใช้อุปกรณ์ใช้มีดกลัวมะเขือติดเชื้อนะคะ นี่กำลังออกดอกไม่ทราบว่าเป็นมะเขือยาวหรือว่ามะเขือเปราะ <laughs> ปลูกแล้วก็ลืมนะคะ ตัวนี้มี3กิ่งค่ะ 1 2 3 อันนี้กิ่งนี้ไม่แข็งแรงก็หักทิ้งนะคะ กิ่งไหนไม่แข็งแรงแม่มะลิซ้อนหักทิ้งเลยค่ะ ทั้งกิ่งทั้งใบ เพราะว่าจะทำให้ต้นเขาไม่หนักนะคะ ไม่งั้นต้นเขาหนักมาก หักยาก ต้องหักตรง ต้องเลื่อนมาตรงใกล้ๆใบนะคะ ตรงโคนใบหักยาก อันนี้กิ่งที่2 3 ต้นนี้เหลืออยู่3กิ่งนะคะ ต้นนี้ก็พรุนเหมือนกัน ใบพรุนๆก็หักทิ้ง ก็ให้เหลือไว้เฉพาะใบสวยๆ แล้วก็กิ่งสวยๆนะคะ กิ่งนี้ไม่สวยก็หักทิ้ง นี่หักทิ้งไปเลย ต้นนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ3กิ่ง กิ่งบนกิ่งใหญ่2กิ่ง แล้วก็จะมีกิ่งล่างด้วยนะคะ เนี่ยแม่มะลิซ้อนปลูกเยอะมากเลยค่ะ มะเขือเนี่ยกำลังออกดอกสีม่วง ปลูกทั้งหมด 10 กว่ากระถางนะคะ 10 กว่ากระถาง นี่ก็ใบก็เอาออกนะคะ นี่มีลูกเล็กๆด้วยเห็นไหมคะ นั่นแหละติดลูกแล้วมะเขือเปราะ กระถางนี้ทราบแล้วล่ะค่ะว่าเป็นมะเขือเปราะ นั่นเห็นไหมคะ มะเขือเปราะลูกเล็กๆ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะตัดแต่งกิ่งนะคะ กิ่งไหนที่แข็งแรงก็เก็บไว้ กิ่งใบที่ไม่แข็งแรงเราก็หักทิ้งไป อันนี้ใบไม่แข็งแรงใบเหลืองแล้ว อันนี้มีทั้งหมด2กิ่ง3กิ่งนะคะ จะมีกิ่งที่แตกขนางหนานขึ้นด้านบนด้วย ต้นนี้ก็กิ่งเยอะค่ะ ก็จะเอาใบเอากิ่งออกนะคะ เพื่อไม่เช่นนั้นเขาจะไม่ติดลูก เพราะว่าใบกิ่งมะเขือเนี่ยจะแย่งอาหารไปหมด แล้วจะทำให้เขาติดลูกยากนะคะ แล้วถ้าเราเหลือมะเขือไว้หลายๆกิ่งในหนึ่งต้นเนี่ย ก็จะทำให้ไม่ค่อยมีลูกนะคะ ไม่ค่อยติดลูกติดผล เพราะว่ากิ่งของมะเขือใบของมะเขือแย่งอาหารไปหมดค่ะ เขาก็จะไม่ติดดอกติดผลนะคะ นี่แม่มะลิซ้อนนะคะ หักแล้วก็ไปทำปุ๋ยหมัก ทำปุ๋ยหมักชั้นเยี่ยมเลยล่ะค่ะ ทั้งเศษอาหารทั้งใบไม้เราไปทำปุ๋ยหมักไว้ด้านหลังบ้านนะคะ แล้วก็ไว้เอามาใส่ผักอีกทีหนึ่ง สำหรับวิธีบำรุงรักษานะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะใส่ปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำหมักชีวภาพนะคะ อาทิตย์ละครั้ง อันนี้แม่มะลิซ้อนเอากระเชามาพราวมาชำด้วยโทษค่ะ เอามาชำด้วยนะคะ เนี่ย มาชำ ก็มะกระเพราเต็มบ้านเลยค่ะ เอากระเพรามาชำด้วย ชำก็ติดนะคะ ติดง่ายมาก เพราะว่าหน้าฝนนะคะ ฤดูฝน ชำอะไรก็ติด นี่ก็ให้เหลือลำต้นนะคะ ใบพรุนหมดเลยค่ะ นี่เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะเลื่อนไปทางบันไดลิงนู่นค่ะ ข้างกำแพงนะคะ เพื่อไม่ให้ฝนโดนเขามากเกินไป ไม่มีที่วางกระถางเลยค่ะ นี่ใบไม้เดี๋ยวจะหอบไปทำปุ๋ยหมักนะคะ นี่ต้นนี้ออกดอกเยอะเลยค่ะ ออกดอก4ดอก5ดอกนะคะ ดอกสีม่วงสวยค่ะ เนี่ยออกดอกเยอะเลย เดี๋ยวก็ติดลูกแล้ว ก็เหลือใบให้เขาไว้บ้างนะคะ เพื่อสังเคราะห์แสงค่ะ กระถางนี้ต้นสูงเชียวค่ะ สูงประมาณเมตรหนึ่งแล้วเนี่ย แม่มะลิซ้อนตัดใบออกแล้วนะคะ เด็ดใบทิ้งแล้ว แล้วก็ด้วยความที่ว่าต้นเขาสูงนะคะ แม่มะลิซ้อนก็เอาท่อ PVC นะคะ มาเสียบลงในกระถาง แล้วก็ใช้เชือกฟางผูกไว้เพื่อป้องกันต้นเขาล้ม นี่ต้นใบงามแล้วต้นก็จะล้มนะคะ แล้วก็เนี่ยสังเกตไหมคะ เวลาแม่มะลิซ้อนปลูก แม่มะลิซ้อนจะปลูกกระถางซ้อนกระถางนะคะ เพราะว่าเราวางไว้บนพื้นปูน ถ้าวางไว้บนพื้นปูนปุ๊บจะทำให้กระถางร้อน แล้วก็จะทำให้รากเน่าตายได้ อันนี้ก็จะเป็นลูปิเนียม เขาเรียกอะไร ลูปิเนียมนะคะ ลูปิเนียมชั้นวางของ คือชั้นวางของหักสลักหักพังต่างๆ แม่มะลิซ้อนไม่ทิ้งนะคะ เก็บแล้วก็ไปวางชันชันชันไว้อันนี้ แล้วก็มาค้ำให้ต้นมะเขือ ต้นผักผลไม้ต่างๆนะคะ นี่ใช้ไม้ค้ำไว้ นี่นะคะ กระถางนี้จะติดลูกแล้ว เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้ดู ติดลูกแล้วนะคะ นี่มะเขือเปราะ <laughs> ติดลูกแล้ว กระถางนี้นะคะ ก็ติดดอกหลายหลายดอกอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่งติดลูกไป1ลูกนะคะ นี่ มีดอกที่เหลือด้วย แล้วก็ติดลูกแล้ว ลูกก็รู้สึกจะแข็งแรงดีนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ เวลาปลูกมะเขือหรือว่าปลูกผักนะคะ ถ้าเราวางกระถางไว้บนพื้นปูนจะทำให้กระถางร้อน เพราะพื้นปูนนี้จะร้อนมากเวลาแดดส่องนะคะ จะทำให้รากเน่าเปื่อย เราต้องวางกระถางซ้อนกระถางนะคะ สังเกตไหมแม่มะลิซ้อนจะวางกระถางซ้อนกระถางเพื่อให้เขาชุ่มชื่น แล้วก็ให้รากเขาชอนชัยลงกระถางที่2ได้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่2ตัดแต่งกิ่งให้เหลือประมาณ 3-5 กิ่งเพื่อให้เขาติดลูกติดดอกนะคะ ไม่เช่นนั้นถ้ามีกิ่งมากหรือว่าใบดกใบมากเนี่ยก็จะทำให้แย่งอาหารจากต้นมะเขือแล้วก็ทำให้ต้นมะเขือไม่ค่อยติดลูก หลังจากนั้นเราก็ดูแลใส่ปุ๋ยหมักวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่งนะคะ ใส่ปุ๋ยหมักที่ทำไว้เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่งใส่ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ กระถางละประมาณกรัมถึง2กรัม ถ้ากระถางใหญ่ก็ใส่2กรัม ถ้ากระถางเล็กก็ใส่1กรัมนะคะ แล้วก็ลดด้วยน้ำหมักชีวภาพนะคะ น้ำหมักชีวภาพนี้ก็ลดอาทิตย์ละ1ครั้งเหมือนกันนะคะ สูตรน้ำหมักชีวภาพนะคะ วิธีทำน้ำหมักชีวภาพทำง่ายๆ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นกันค่ะ ถ้าต้นมะเขือสูงนะคะ ก็ต้องทำค้างให้ ค้างนี้เราก็ไม่ต้องไปซื้อค่ะ เอาด้ามไม้กวาดก็ได้ ที่ไม้กวาดพังแล้วอ่ะ เสียบลงไป หรือว่าท่อ PVC ที่เราซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ มาทำซ่อมท่อประปาที่บ้าน เราก็เศษท่อ PVC มีเหลืออยู่ประมาณ 70 เซน 80 เซนก็เก็บไว้นะคะ ไว้เสียบลงกระถางแล้ว
แล้วก็ใช้เชือกปอฟางนะคะ ผูกต้นมะเขือติดไว้กับท่อ PVC หรือว่าค้างด้ามไม้กวาดเก่าๆ หรือว่าชั้นวางของเก่าๆที่มันเป็นซี่เป็นแท่งเราก็เก็บไว้นะคะ อย่าทิ้ง เก็บชั้นไว้แล้วก็ มาผูกติดกับต้นมะเขือเสียบลงกระถาง นะคะ ค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ หากว่ามีประโยชน์หรือว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ